ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งวันนี้ตอนสุดท้ายตอนที่4เตาอบถ่านเตาเผาถ่านปั้นดิน จะเปิดเตาแล้วครับจะเปิดเตาแล้วมาดูกัน จะหมูหรือจะเตาใหม่ จุดใหม่ๆ ตอนที่ปิดไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ตอนที่ปิดต้องมีน้ำโคลนลูบให้ทั่วเลยนะครับห้ามให้เตารั่ว ภาษาชาวบ้านเตาสี่อย่าให้เตาสี่ <laughs> งั้นเป็นเท่าหมดนะครับ วันแรกผมรูปไม่ดีเท่าไหร่นะครับวันแรก เพราะว่างานยุ่ง สงสัยจะต้องมีฐานเป็นฐานแน่นอนครับต้องเป็นฐานแน่นอนนี่เปิดเตานะครับ รูปไม่ปิด ไม่ใช่เตา2 ลิตรถังแดงแค่ปิดปากก็เสร็จนะครับแต่เตานี้ต้องลูบครับน้ำโคลนลูบไม่ทั่วเลยครับทั่วเตาเลยตั้งแต่ตีนขึ้นไป ลูบไม่ทั่วเลย ดูมาลุ้นกันจะเป็นเท่าไหม ผมมาดู3 วันยังร้อนอยู่เลยเพราะเตามันรั่ว ช่วงนั้นไม่ค่อยว่างเร่งรีบ ลูบแป๊บเดียว ใช้น้ำโคลน2 ถัง3 ถังเอง ต้องปะข้างในครับต้องแต่งข้างในด้วยเดี๋ยวจะพาดูข้างในต้องสับแต่งข้างในด้วย เดี๋ยวเอาน้ำโคลนลูบข้างในอีก แต่งข้างในอีก ทีนี้ก็เอาไว้ย่ำปั้นต่อได้ครับดิน เลือกละ มาลุ้นกันจะเป็นฐานไหม นะครับเป็นเท่าเลย
เห็นไหม
มีเท่าเลยครับ ที่บอกว่าเตามันสี่ <laughs> เตามันรั่วครับ ทั้งเป็นฐานก็ไม่เป็นฐานด้วยครับ เตาใหม่เตาใหม่ ไม้สดครับไม้สด
ยังห่อนอยู่
เตายังร้อนอยู่เลยครับ ต้องได้รดน้ำ <laughs> 3 วัน 3 วันเรายังร้อนอยู่เลยเตา ข้างในยังร้อนอยู่เลย เตาไม่ดับครับเตายังไม่ดับ
เนี่ยเกิดไฟแล้ว
เกิดไฟแล้วครับพอเปิดมาอากาศ ต้องน้ำ
เดี๋ยวน้ำนี่
มาลด ต้องใช้น้ำลดนะไฟลุกแล้วครับเห็นไหม เกิดประกายไฟพอเปิด เตามันร้อนครับเตาร้อนอยู่ข้างล่าง
ด้นยาว ที่มันเกิดมันด้นเดียว
พอเปิ ดรู้เลยว่ามันร้อนครับเตาจะติดไฟนี่อย่างนี้ต้องระวังครับเวลาเอาถ่าน ต้องมากองไว้ก่อน ติดขึ้นมาใหม่ได้ครับถ่านถ้าดับไม่ดี ร้อนอยู่ที่เดียว ก็เปิดประมาณนี้ครับเปิดประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวฟืนยัดเข้าไปออกแล้วก็ฟืนเข้า ก็ปิด ถ้าจะให้ดับดีตอนปิดเอาน้ำกรอกเลยครับ น้ำกรอกลงไปในรูอากาศเลย รูอากาศรูปล่องควันเลย สักถังหนึ่ง มันอายน้ำขึ้นก่อนแล้วก็ปิด จะดับดี
ต่ออะไรวะมันเกิดไฟ ต่อเดียวนี่เอง
ว่าเป็นไฟอยู่ ด้นเดียว เป็นไฟอยู่อันเดียวท่อนเดียวครับเป็นไฟอยู่ท่อนเดียว ที่ติดไฟ
เห็นบ่เห็นชัดบ่
เห็น ตอนไฟติดขึ้นมา <laughs> ลุกขึ้นมาเลยนะครับ พอเปิดเตาไฟติดเลย นะครับนี่ครับขนาดปิดนะครับปิดเอาน้ำโคลนลูบยังไม่ดับครับนี่ที่บอกว่าเตาติดยังไงก็ไม่ดับครับเตาติด ถ้าเตามันติดแล้วควันบ้าขึ้นแล้ว ยังไงก็ไม่ดับแน่นอนครับ ที่ผมบอกนี่ขนาดปิดทุกรูนะครับเนี่ยยังไม่ดับพอเปิดปากออกมาไฟติดเลย นี่ครับ ดับยากครับดับยาก ถ้าควันบ้าขึ้นแล้วปิดไปเลยยังไงก็ไม่ดับ เราจะให้รูเล็กรูใหญ่แค่ไหนเราก็ปรับได้ครับรูอากาศรูแปลงปล่องควันออก ถ้าควันบ้าติดแล้วยังไงก็ไม่ดับครับเตาถ่าน นอกจากมันจะไหม้ไม้จนหมดถึงจะดับ ไม่มีอากาศจริงๆครับไม่มีอากาศเข้าจริงๆถึงจะดับ นี่ต้องมีอากาศซึมเข้าได้ครับเตา3 วัน 4 วันแล้วยังไม่ดับเลย ข้างล่างยังไม่ดับเลย ว่าต้องมี รั่วซึมเข้า ว่าผมลูบน้ำโคลนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยุ่งมากเลยไม่มีเวลาลูบดีเท่าไหร่ ลูบน้ำโคลนแค่ 10-20 นาที อันไหนไหม้ก่อนก็เป็นเถ้า ถ้าเตามันรั่วมันซึม ตอนเราปิดนะครับ นี่ครับเตาแรกมันจะไหม้ไม่หมดอย่างนี้ครับ เพราะว่ามัน โคนครับโคนที่เราปั้นโอบไม้ไว้ ที่ดึงออกมาเนี่ยไปปลายไม้นี่ เตาสองถึงจะได้ที่ดีครับเตาสองเราก็จะแต่งข้างในเตาอีก ดินโผล่ดินเบาตรงไหนแล้วก็เข้าโคนเข้าไปแต่งใหม่ ครับก็ค่อยๆเอาออกมา แล้วก็ลงไปข้างล่างเลยนะครับลงไปข้างล่างเลย พอคนลงไปได้ ลงไปโกยขึ้นมา ลงไปในเตาเลยครับโกยออกมา ตอนนี้ยังลงไม่ได้ นี่ยังอายร้อนอยู่เลยครับเนี่ย
ไฟใหม่ว่าบ่เด่น ไม่ได้จังได๋เลย
นี่ครับ อายร้อนเลย
ยังอ่ะใช่ ยัง มาโกยออกใส่กูด้วย
เปิดแม่มึง เลือก จับกล้องอยู่เห็นเลย
จับกล้องนี้เบียงแล้วนะกู
ฮอร์โมนอยู่มันไดเอ๋
ฮอร์โมน
ไม่ได้ว่าเท่าไหร่หรอก
ครับ ไม่ดีเท่าไหร่ครับเตาใหม่ครับเตาใหม่อย่างนี้แหละเตาแรก นะครับ
ไม่ได้เท่าไหร่หรอกยาวไหม จุดไหม
เพิ่งเอาออกมายังเหลือเยอะเลยครับ <laughs> เหลือเยอะเลยข้างใน มาดู
พูดนะ
นี่รูอากาศอยู่ตรงนี้ปิดไป โคนปิดเลยรูอากาศอยู่ตรงนี้ ดูปล่อง ให้ดูปล่องควัน ปิด ดูปล่องควันก็โคนปิดเลยครับโคนปิดเลย ตอนลงเตาก็ค่อยเปิด ลงฟืน นี่รูปน้ำโคลนรูปหมดครับรูปทั่วเลยตอนปิดเตา งั้นเตา ไม่เป็น <laughs> ไม่มีถ่านครับเป็นขี้เถ้าเลยครับถ้าเตารั่วได้ครับไม่เตาไม่ดับครับ ขนาดนี้เตายังไม่ดับเลย นะรูปขนาดนี้ รูปทั่วเลยนะครับรูปทั่วเลยเพราะว่ามันมีบางจุด บางที่มันซึมได้มันบางเตาใหม่ โคนโปะตรงไหนบางๆก่อน นี่กับไม่เหมือนกับไอ้ถัง200 ลิตรครับถัง200 ลิตรที่ผมเผา ปิดแค่ปากพอครับ เอาดินกลบตรงจุดข้างล่าง แล้วก็ เอา อะไรปิด เหล็กแผ่นเหล็กก็ได้วางบนปากก็ดับแล้วครับ วางบนปากปล่องควันออก เดี๋ยวนี้เตามันใหญ่ครับเตาใหญ่ ซึมอากาศซึมเข้า3 วันแล้วนะครับ3 วันจะ4 วันแล้ว4 วันนี้ เตายังไม่ดับเลยตั้งแต่ปิด ก็ไม่ค่อยว่างมาดูด้วยตั้งแต่ปิด วันแรกวันที่2มาดูเตาดูร้อนๆก็ลูบน้ำโคลนอีก ก็มาวันนี้เลย เรามาคอยดูคอยคำดูด้วยครับเตามันร้อนไหม ถ้ามันร้อนมาก บางจุดบางที่มันก็ติดอยู่ตรงนั้นนะครับ เตาไม่ดับตรงนั้น แล้วก็น้ำโคลนลูบอีก ก็คำดู อันนี้ยังมีความร้อนนิดๆอุ่นๆครับอุ่นๆเตาอุ่นๆอยู่เปิดยังไม่เย็นนะครับ ถ้าคำดูเย็นเลยคือเตาดับ 100% อันนี้อุ่นๆอยู่รู้อยู่ครับว่าเตาไม่ดับ เตาจะติดอยู่ พวก เป็นถ่านที่ ผสมมากับ ปนมากับดินครับ ที่บอก ตรงนี้จะบางครับตรงที่หัวไม้สูงตรงไหนไม้สูงกว่าเพื่อนครับจะบาง แต่ถ้าไม้ต่ำจะหนานะครับ อากาศจะซึมเข้าตรงที่หัวไม้สูงๆครับ โคนโปะจะบางครับตรงนี้เราก็ต้องเสริม ให้มันหนาขึ้น ครับยังเหลืออีกเยอะเลย ข้างใน นี่ทั้งด้นเลยครับ นี่เป็นฐานครับเป็นฐานด้นเนี่ยเป็นฐานทั้งด้นอันนี้ รับประเทืองผู้สาวมาหา
ไป
นั่นน่ะ ผู้สาวกำลังยังมาหานะ
เอา
<laughs>
ไปยัง
แกหยังก็ค่อยเขาก็อยู่บ้านเนาะ
บ่กำลังไอ้
เปลี่ยนตาประเทืองครับ
เฮ็ดไอ้
ก็ถึกกินไฟว่าอีอันหดน้ำบ่ได้แต่
มันเกิดอยู่เต่านึงไง
เปิดแล้วก็ไฟติดเลย ติดอยู่ตรงเดียวด้นเดียว
รุ่นเดียวน่ะแค่นั้นนะมันก็ดับแล้ว เดี๋ยวลง
ครับผมก็ กรอกถุง ได้17ถุงครับได้17ถุง ก็ไม่เต็มก็ถุงละ45ครับ45กระสอบปานหนึ่งก็420ครับนี่กระสอบปานหนึ่งครับ ตอนแรกว่าใส่ถุงหมด ใส่ถุงเล็กหมดนะครับพอดีมี คนมาขอซื้อ2กระสอบปาน กระสอบปานละ420ก็กรอกไปแล้ว2กระสอบปาน ก็เหลือก็เลยกรอกใส่ถุงนี่ ได้17ถุงนี้ได้กับ2กระสอบป่านนะครับสรุปก็4กระสอบครับเพราะว่าถ่านไม่ไหม้ครับ เตาใหม่ครับไม่ไหม้ ถ่านไม่ไหม้เยอะเลยครับ นี่ครับ ถ่านไม่ไหม้ ถ่าน บางอันเคาะหักครับเคาะก็หักครับแต่มันไม่เป็นถ่านดี ก็จะเผาใหม่ครับก็จะเผาใหม่ เตาใหม่ เตาใหม่ก็ประมาณนี้ครับเตาสองก็จะดีเองครับ ก็จะดี สรุปก็ได้4กระสอบป่านนะครับ กระสอบป่านหนึ่ง ถ้าใส่เต็มครับถุงนี้ ใส่เต็ม ไม่ถึง8ถุงนะครับถ้าใส่เต็มเนี่ยถุงนี้ลองใส่แล้ว ถ้าใส่เต็ม ถ้าใส่ประมาณมัดปากก็ได้10ถุงพอดีครับ ได้10ถุงพอดีถ้าขายถุงละ40ไม่ได้อะไรครับขาดทุนเลยครับเคยลองแล้ว10ถุงก็400ขาดทุนครับขายกระสอบปานหนึ่งก็420แบบค่าถุงด้วย ค่ากระสอบด้วย ถ้ากรอกถุง ได้10ถุงครับกรอกถุงมัดปากถุงละ40ขาดทุนต้องขายถุงละ45ค่าถุงด้วยค่ากรอกด้วยก็ถุงหนึ่งก็กำไรไม่ถึง4บาทครับ3บาท <laughs> เฉลี่ย กำไรถุงละ3บาทถ้าขายถุงละ45นะ ไม่แพงนะครับส่วนคนซื้อว่าแพงเล็กๆเนี่ยไม่ใช่นะครับเล็กๆนี่ ลองแล้วกระสอบปานหนึ่งอะ กระสอบปานหนึ่งอะ ไม่ถึง10ถุง กรอกประมาณนี้เล็กน้อยกว่านี้นิดนึงครับน้อยกว่านี้นิดนึง ถ้าประมาณนี้ไม่ถึง10ครับ ประมาณนี้ไม่ถึง10ครับไม่ถึง10แน่นอน กระสอบปานหนึ่งอะ ไม่ถึง10ถุง ต้องใส่น้อยกว่านี้อีกถึงจะได้10ถุง เห็นถุงเล็กๆนี้ ไม่น้อยนะครับลองแล้วลองกรอกกระสอบปานแล้ว นี่ก็ขายถุงละ45 50ถ้าเต็มก็50 45พอดี ถ้า40ขาดทุนอย่างที่ว่าแล้วครับ40ต้องใส่เล็กๆ ต้องใส่ไซส์เล็กกว่านี้อีกครับถ้าขาย40ต้องไซส์เล็กกว่านี้อีก ถ่านนักคนเผาถ่านมืออาชีพส่วนมากเขาจะไม่ค่อยอยากกรอกถุงแบบนี้แหละครับเขาจะส่วนมากเขาก็จะทำกระสอบป่านเลย ใส่กระสอบป่านเลยขายยกลูกยกลูกเลยให้ไปกรอกเอาเอง <laughs> เขาจะไม่กรอกอย่างนี้ครับส่วนมาก มืออาชีพเขาจะรู้ดี <laughs> มืออาชีพเขากะ คำนวณเป๊ะๆละ ใส่กระสอบป่านดีกว่า ถ่านไม่ไหม้ครับเตาแรก เตาใหม่ มันจะไหม้เฉพาะช่วงบนครับช่วงปลายช่วงบนครับช่วงบนก็จะอย่างที่ว่าความร้อนจะอยู่ข้างบน เตานี้ก็จุดข้างบนด้วยครับ ถึงจุดข้างล่างความร้อนก็อยู่ข้างบนครับร้อนกว่า ข้างบนจะไหม้กว่า บางลำหักได้ครับไปปลายหักได้ บางท่อนจะหักปลายได้เป็นฐานครับ ลงมาก็เป็นไม้อยู่ เดี๋ยวจะต้องลงใหม่ครับลงใหม่เดี๋ยวตอนลงเตาใหม่ แล้วเตาลงเตาใหม่ดูอีกครั้ง ตอนลงเตาใหม่ ตอนลงเตาที่ยังที่ปั้นแล้วครับตอนปั้นแล้วเดี๋ยวจะลงให้ดู เตาปั้นแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นี่ครับก็สรุปตอนสุดท้ายจบนะครับตอนสุดท้ายจบตอนที่4เผาถ่าน เผาถ่านเตาอบเตาดิน รอดูตอนลงไม้ครับผม ครับผมก็ลงใหม่จุดใหม่ เตาที่2เตาแรกไม่ได้ผลเท่าไหร่ครับเตาเปียก เตาใหม่ รูอากาศครับที่ไม่ไหม้ครับรูอากาศมันตัน ขี้เถ้าไปตันรูอากาศตรงนี้ครับนี่เลยเพิ่มรูอากาศมาอีกรูหนึ่ง มีรูอากาศเพิ่มอีก วันนั้นมีรูเดียวตรงนี้ นี่ก็เริ่มติดแล้วครับ เริ่มติดได้เรื่องแล้ว นี่อีกรูหนึ่ง นี่ครับ กันมันตัน ครับ พรุ่งนี้ก็จะค่อยปิดตรงนี้ มาจุดเองเลยครับตาเตียงจุดเองเลยวันนี้ เตานี้ก็จะได้ผลมาอย่างนั้น เพราะว่ามีฟืนแห้ง <laughs> พื้นที่ไม่ไหม้ก็แห้งหมดแล้ว จะปิดรูตรงนี้ ควันถึงออกปล่องนี้นะครับออกเยอะพรุ่งนี้จะปิด ควันถึงจะออกปล่องนี้ เตาแรกตันนะครับขี้เถ้าลงไปตันตรงนี้ ไหม้ไม่หมด ตันอากาศเตาดับ มีรูอากาศรูเดียว ตอนแรก ก็เริ่มติดจะติดง่ายครับไม้แห้ง เตานี้ไม้แห้งเยอะ ที่ไม่ไหม้ก็แห้งแห้งหมดแล้ว โดนอบจนแห้ง เดี๋ยวจะลงให้ดูอีกเตาสอง จะเหลือ ไหมจะไหม้หมดไหม มารอ ดูกัน นี่ตอนที่4ตอนสุดท้ายก็ครบครับ ครบ4ตอนจบตอนนี้จบ แล้วครับเปิดเตา ได้4กระสอบ ประมาณ4กระสอบไม่หมด มาดูเตาสองครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวจะลงให้ดูเตาสองครับ จะเจ๋ง <laughs> จะดีขนาดไหน ดินไม่ค่อยเหนียวเลยครับเดาแหงหมดแล้ว เริ่มติด จะมีควันออกทั่วแล้ว มีต้องทำน้ำโคลนหยอดครับตรงไหนมีโลกว่าไหนนี้ครับต้องทำน้ำโคลนไว้หยอด เวลาปิดก็น้ำโคลนครับ เช้าเย็นเช้าเย็นนะน้ำโคลนรูป น้ำเปล่าไม่ได้นะครับต้องน้ำโคลนลูบ เตาจะไม่รั่ว น้ำโคลนลูบทั่วๆเช้าเย็นเช้าเย็นเลย เตาถึงจะดับ เตาก็จะค่อยๆเย็นลงเย็นลง ถ้าไม่ลูบเตารั่วเป็นขี้เถ้าครับ ต้องน้ำโคลนอย่างเดียวครับน้ำโคลนลูบ ตรงนี้ก็น้ำโคลนหยอดตรงไหนรั่วก็น้ำโคลนหยอดครับผสมน้ำโคลนไว้หยอดหยอดนี่ทางแห้งๆนี้ พวกแห้งๆนี่น้ำโคลนหยอดครับ น้ำโคลนราดหยอดลงไป ให้มันซึมลงไปในร่องครับ เดี๋ยวก็จะแข็งมันเอง น้ำโคลนดินเหนียวนะครับดินเหนียว ผสมน้ำโคลนดินเหนียวไว้เลยใส่ถังไว้เลย ครับตอนสุดท้ายตอนที่4ก็จบมาก็ฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย จ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม ตาประเทียงมาจุดเองวันนี้ นั่งเฝ้าเลย เท่าที่แล้วผมจุดเองไม่ค่อยมีเวลามาดู ขายของด้วย ครับผม